เลย บ่ได้จำมาเด้อ ที่จดไว้ ฟังไปเล็กน้อยเล็กน้อยเด้อ บ่โดนหรอก ประมาณ 3 ชั่วโมงนี่แหละ
โอ้
ในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วันขึ้นปีใหม่นี้ อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านเจ้าภาพผ้าป่า และท่านทั้งหลายที่มาร่วมบุญในวันนี้ สิ่งที่แล้วก็แล้วไป เรียกกลับคืนมาไม่ได้ สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ไม่แน่ว่าจะมา เพราะฉะนั้นเราไม่ควรประมาท ให้มีสติ จงทำปัจจุบันนี้ให้ดีที่สุด ดังนั้นจงสะสมบุญไว้ให้มากๆ ไม่กังวลบุญที่ทำนั้น สะสมไว้ในจิตของเรา จะนำแต่ความสุขมาสู่ชีวิต เรียกว่าบุญจัดสรร คนที่ทำไม่ดีก็จะเจอคนไม่ดีและเรื่องร้ายๆ เข้ามาหา แต่คนไหนเป็นคนดีก็จะมีเรื่องดีๆ เข้ามา สมดังที่ว่า ยามบุญมาวาสนาช่วย ที่ป่วยก็หาย ที่หน่ายก็รัก แต่ถ้าบุญหมด วาสนาไม่ช่วย ที่ป่วยก็หนัก ที่รักก็หน่าย เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ เราควรทำบุญไว้ให้มาก บางคนกินแต่บุญเก่า ไม่สร้างบุญใหม่ กินอย่างเดียว บุญเก่าก็หมดไป เหมือนเงินที่เราฝากไว้ที่ธนาคาร ถอนออกมาอย่างเดียว เงินก็หมด บางคนที่เจริญก้าวหน้า เป็นเพราะบุญที่เขาทำไว้แล้วในอดีต เมื่อบุญนั้นได้ให้ผลไปแล้ว เรียกว่าไม่มีต้นทุนเหลือ คนที่ประสบความสำเร็จได้ดีด้วยบุญกุศล จึงต้องทำบุญเพิ่มอีก เพื่อรักษาสิ่งดีๆ ที่เราได้มา เพราะในปีที่ผ่านมาบุญอาจจะหมด ก็ไปทำเพิ่ม เช่น ไปถวายทาน รักษาศีล เจริญจิตภาวนา ไหว้พระสวดมนต์ ทำแล้วก็จะนำมาซึ่งบารมี คนเราจะได้ดีต้องมาจากต้นทุนสามประการ คือ หนึ่ง วางตัวไว้ดี ประวัติดี มีความรู้ มีความสามารถ สอง ทำบุญไว้เยอะ ทำความดีไว้มาก และสาม อยู่ในที่ที่เขาชอบ ชอบคนอย่างเรา หรือส่งเสริมเรา ถ้ามีต้นทุนทั้งสามอย่าง ปีใหม่นี้จะมีแต่ความโชคดี มีความสุข มีแต่ความเจริญ แต่ยังไม่หมด ยังไม่พอ ต้องพยายามทำดีให้ได้ดี ทำดีให้ถึง แม้เราจะมีทุนที่มีอยู่ดี เช่น เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความรู้ เป็นคนมีความสามารถ แต่ทำไม่ถูกที่ถูกจังหวะ หรือทำไปแล้วแต่อารมณ์ ทำบ้าง ไม่ทำบ้าง มันก็ไม่เจริญ เรียกว่าทำไม่ถึงดี แต่บางคนทำแล้วก็เกินดี ขยันเกิน พูดมากเกิน ทำมากเกิน คนรับไม่ได้ ปีใหม่ตลอดทั้งปี 68 นี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติ อย่าประมาท และควรระวัง เพราะยามมั่งมีหรือได้ดีนั้น มักจะมีผีหกตัว ตามมารังควานมาสิง ทำให้เราหลง ไม่ให้เราได้ดี ได้แก่ ผีตัวที่หนึ่ง ชอบดื่มสุราเป็นอาจิณ ไม่ชอบกินข้าวปลาเป็นอาหาร
ผีสิงแล้ว
ผีตัวที่สอง ชอบท่องเที่ยวยามวิกาล ไม่รักลูกรักบ้านของตน ผีตัวที่สาม ชอบเที่ยวดูการละเล่น ไม่ละเว้น
สองตัวแล้ว
ละครโขน
ผีสองตัวแล้ว
ผีตัวที่สี่ ชอบคบคนชั่วมั่วกับโจร หนีไม่พ้นอาญาตราแผ่นดิน ผีตัวที่ห้า ชอบเล่นไพ่ เล่นม้า กีฬาบัตร สารพัดถั่วโปก ไฮโลซิ่ง ผีตัวที่หก เกียจคร้านการหากิน มีทั้งสิ้นหกผีตัวอัปรีย์ อาตมาก็อยากแชร์ประสบการณ์ที่เคยพบเจอ
หกตัว
ให้ฟังคือ
หกตัวอยู่นำหมดเลย
ตอนเรามั่งมีหมู่มากเหมือนหมู่หมา ยามเราหมด หมดหมู่ แม้หมาไม่มีมาเมินมอง
หันบ่
จึงอยากฝากไว้ให้เป็นข้อคิด เอาละ ก็ถึงสมควรแก่เวลา ฉะนั้นปีใหม่นี้ อาตมาภาพก็ขออำนวยพรกับท่านเจ้าภาพผ้าป่า และท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันทำบุญในวันนี้ จงมีแต่ความสวัสดี มีชัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงมาอำนวยอวยพร ให้ท่านเจ้าภาพผ้าป่าและทุกๆ ท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ในโอกาสต้อนรับปีใหม่นี้ ตลอดทั้งปี ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ